สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่จะมีอยู่ สี่ คู่สามมุมนะสองวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษแอสตันวิลล่าพบกับฟูแล่มในเวลาสองทุ่มตรงครับคู่ต่อมาครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวเลยครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลครับในเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นลาลิกาสเปนครับบาร์เซโลนาพบกับเรอัลโซดาดครับในเวลาห้าทุ่มครึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นเซอาตารีครับเอซีมิลานพบกับนาโปลีครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าทีครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
ส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษครับระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับฟูแล่มครับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพเจ้าสัวน้อยฟูแล่มโดยเจ้าบ้านต้องการแต้มเพื่อขยับอันดับหนีโซนท้ายตารางครับขณะที่ฟูแล่มหวังมาบุกเก็บแต้มเพื่อรักษาอันดับกลางตารางของพวกเขาเองต่อไปครับพอเจอกันเจอกันทั้งสองทีมพบกันแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเฉือนชนะฟูแล่มไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ครับเมื่อเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้านี่เองครับจากการเจอกันหกเกมหลังสุดสิบนัดหลังสุดนะครับแอสตันวิลล่าดูดีกว่าเล็กน้อยครับโดยชนะเจ็ดฟูแล่มชนะสามครับถ้าเรียกฝั่งแอสตันวิลล่าครับอุไนเอเมรี่กุนซือของแอสตันวิลล่าเกมนี้ยังปวดหัวกับผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับทั้งโยวีตีตมองบูบาคาคามาราอามาดูโอนาน่าที่น่าเสียดายคือรอสเบรกี้และก็อันเดรสกาเซียยังไม่พร้อมลงสนามกับสำหรับเกมนี้ครับเขาว่าเอเมรี่จะมาในระบบสี่ต่อสองหรือสามต่อหนึ่งครับแดนกลางใช้งานตัวของจอห์นแม็กกินจับคู่กับบูบาคาคามาราถึงแม้จะมีในชื่อผู้เล่นบาดเจ็บแต่จากข้อมูลล่าสุดก็มีลงสนามนัดล่าสุดครับแนวรุกใช้ตัวของเอมิเลียโนบูเอนเดียมอร์แกนโรเจอร์โอริวัตกินลงลาดตะข่ายเกมในวันนี้ครับถ้าที่ฝั่งฟูแล่มครับมาโกชิวากุนซือของฟูแล่มเกมนี้ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับคาดว่าจะมาในระบบสี่ต่อสองหรือสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของซาซารูคิสประสานงานกับเซเดเบิร์กแนวรุกใช้งานของอเร็กอีโบวีโจชัวควิงส์เฮนรี่วิลสันสนับสนุนโรดิโกมูนิชในแดนหน้าและสองเกมวันนี้ครับฟอร์มสุดเลยครับแอตตันวิลล่าอันดับที่สิบแปดเกมล่าสุดแอตตันเปิดบ้านชนะโบโลญาหนึ่งประตูศูนย์ครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกฟอร์มของเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองครับฟอร์มโดยยังไม่ดีนักโดยเฉพาะเกมในลีกไม่ชนะใครมาหกเกมติดครับฟูแล่มวันที่แปดครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะแคมบริดจ์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูศูนย์ครับในศึก อี เอฟ แอล ครับฟอร์มเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งฟอร์มโดยเราถือว่าดีชนะมาสามเกมติดเกมรุกเริ่มกลับมายิงประตูได้อย่างต่อเนื่องครับแต่เกมรับเนี่ยยังเป็นปัญหาไม่ชนะกันมาสองเกมติดครับในวันนี้ครับแอสตันวิลล่าต้องการแต้มอย่างมากเพื่อหนีโซนตกชั้นเกมในบ้านจึงต้องเน้นเป็นพิเศษแม้ว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนักแต่การเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลน่าจะจะกระตุ้นให้พวกเขาฮึดสู้ได้ครับฟูลแลมเนี่ยฟอร์มดีกว่าแต่เกมเยือนยังไม่แน่นอนครับแม้ว่าเกมรุกจะกลับมายิงประตูได้แต่เกมรับยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่บ้างครับเกมนี้เขาว่าเป็นเกมที่สูสีแต่ด้วยความได้เปรียบในบ้านของแอตตันน่าจะเฉือนชนะไปได้ที่สุดครับก็ได้ครับแอสตันวิลล่าชนะฟูลแลมสองประตูหนึ่งครับฟอร์มต่อแอสตันวิลล่าครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวเลยครับระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลครับที่มีอังกฤษรอบที่หกนะครับสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวต้องการชนะเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาหลั หลังจากช่วงหลังเนี่ยผลงานไม่ค่อยสู้ดีนะครับส่วนหน้าอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าหวังจะเก็บ สาม แต้มเพื่อไล่จี้ทีมนำบนตารางคะแนนให้ได้ครับผลงานเจอกันแล้วเจอกันทั้งสองทีมเป็นศึกกระชับมิตรเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองสิบห้า ครับทางอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะไปได้สามต่อสองครับหากนับเฉพาะเกมอย่างเป็นทางการให้เกมหลังสุดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะสามอาร์เซนอลชนะสองครับเป็นการสลับกันไปสลับกันชนะสลับกันมาครับสวัสดีฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเกมนี้ปวดหัวกับการจัดทัพพอสมควรครับเนื่องจากมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับได้แก่เจคอบแรมซี่ไฟเวียแชร์โยฮันวิซ่าคาดว่าทั้งหมดจะมาในระบบ สี่ต่อสามต่อสามครับในการใช้งานตัวของเวเลติโนฟิราเมนโตแดนเบิร์กฟาบิอานแชร์หากลงได้จะไม่ไหวจะเป็นตัวของจาเมลราเชลครับแล้วก็คีเรนชิปเปียในการใช้งานของโจลีกอนบูโน่กิมาเรสซานโดโตนาลีเนรุจวาแอนโทนีกอร์ดอนนิววอลเทมาเดและก็เอรังกาและสอเกวนีครับสวัสดีทางฝั่งอาร์เซนอลครับมิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลเกมนี้มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายเช่นกันครับได้แก่เบนไวท์มาตินโอเดนการ์ดเปโรฮิคาปีไครฮาวเวิร์ดแกเบรียลเฟร์นันโดเดจิซัสโนนี่เมเดเกคาดว่าทั้งหมดจะมาสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของดิแคนไรส์มาตินชูเบเมนดี้ในรุจวันกาเบรียลเตโรโรมาติเนรีชิวาอิเบเรชิอิซี่บูกาโยซากาวิกเตอร์เกลเคเรสและซอเกลนีครับฟอร์มสุดนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับที่ สิบสาม เกมล่าสุดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะแบรดฟอร์ดซิตี้สี่ต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมลงสุดชนะสองเสมอสองแพ้สองฟอร์มโดยยังไม่คงที่มากนะครับอาร์เซนอลอันดับที่สองครับเกมล่าสุดอาร์เซนอลบุกไปชนะพอตเวลสองต่อศูนย์ครับในรายการ อี เอฟ แอล ครับฟอร์มเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงประตูได้สี่เกมติดเกมเยือนชนะสองเกมติดฟอร์มที่ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีครับแนวโน้มเกมนี้ครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องการชนะเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาเกมในบ้านพวกเขามีความได้เปรียบแต่สภาพมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายๆขณะที่อาร์เซนอลครับต้องการสามแต้มเพื่อไล่จี้ทีมนำแม้จะมีผู้เล่นบาดเจ็บเช่นกันแต่ขุมกำลังโดยรวมไม่ดูดีกว่าเกมนี้ครับว่าอาร์เซนอลน่าจะเป็นฝ่ายครองเกมบุกเข้าใส่ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดน่าจะเน้นเกมตั้งรับรอสวนกลับอย่างไรก็ตามครับด้วยคุณภาพผู้เล่นและความกระหายในชนะมากกว่าคาดว่าอาร์เซนอลน่าจะสามารถบุกมาคว้าชัยไปได้ครับก็ได้ครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแพ้อาร์เซนอลหนึ่งประตูสองครับน้องต่ออาร์เซนอลครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับระหว่างบาร์เซโลนาพบกับเรอัลโซดาดครับลาลิกาสเปนรอบที่เจ็ดครับบาร์เซโลนารองจ่าฝูงของตารางกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมต้องการสามแต้มเพื่อไล่จี้จ่าฝูงครับส่วนเรอัลโซดาดอันดับที่สิบหกต้องการคะแนนเพื่อหนีจากโซนตกชั้นสถานการณ์ของสองทีมมีต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับแต่เป้าหมายคือการชนะเหมือนกันทั้งคู่ครับผลงานเจอกันนับเจอกันทั้งสองทีมบาร์เซโลนาเปิดบ้านชนะเรอัลโซดาดไปด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์ครับเมื่อวันที่สองมีนาปีสองสิบห้าภาพรวมเจอกันหกเกมหลังสุดบาร์เซโลนาชนะสี่แพ้สองโดยรวมแล้วบาร์เซโลนาชนะแปดเกมจากสิบเกมหลังสุดที่พบกันเลยครับส่วนฝั่งบาร์เซโลนาครับฮันดี้สเตฟริกกุนซือของบาร์เซโลนาเกมนี้ขาดผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายทั้งอาเรียนโดบาเบเดเฟนมินโลเปชมาร์คอันเดเทสเกนกาบี้ลาฟินยาโจนกราเซียปอนรามินยามานที่มีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาโดดสี่ต่อสองและสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของฟรังกี้เดยองเปโดกอนซาเลสโลเปชในรุจวังมาคาแรดฟอร์ดดานิโอโมลาฟินยาโดยมีโรเบิร์ตเดวานดอฟสกี้กองหน้าตัวบอลและสองเกมวันนี้ครับส่วนในฝั่งเรอัลโซดาดครับเซกิโอฟานซิสโกกุนซือของเรอัลโซดาดเกมนี้มีตัวของยันเคอร์เวเรล่าออริสเตนฮอสกัสสันแล้วก็อารินเอรุนซอนโด ที่มีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาในระบบสี่ต่อห้าต่อหนึ่งครับแต่การใช้งานตัวของอันเดบเรเนเชีย กาโรโซเรอร์ โดโกโรชาสเตกีบราอิสแมนเดชทาเกอุสาคูโบโดยมีมิเกลยาสบัตเป็นกองหน้าตัวเป้าและสองเกมวันนี้ครับฟอร์สุดครับบาร์เซโลนาอันดับที่สองเกมล่าสุดบาร์เซโลนาบุกไปชนะเรียลโอเบียโดสามต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้กันเลยครับชนะสี่เกมยิงตัวได้ยี่สิบเกมติดฟอร์มเลยถือว่ายอดเยี่ยมมากเรอัลโซดาดครับอันดับที่สิบหกครับเกมล่าสุดเรอัลโซดาดเปิดบ้านชนะมายอร์ก้าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามยิงตัวได้สามเกมติดเกมเยือนไม่ชนะใครมาห้าเกมติดต่อกันครับแต่เกมเยือนแพ้มาสองเกมติดฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีนะครับในช่วงหลังแนวนั้นวันนี้ครับบาร์เซโลนาต้องการสามแต้มเพื่อไล่จี้จ่าฝูงมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการเจอกับเรอัลโซดาดขณะที่เรอัลโซดาดครับต้องการคะแนนเพื่อหนีจากโซนตกชั้นแต่ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีนะเกมนี้คาดว่าบาร์เซโลนาเป็นฝ่ายของเกมบุกเข้าใส่และเรอัลโซดาดเนี่ยเน้นตั้งรับรอสวนกลับก่อนที่การกับบาร์เซโลนาชนะเรอัลโซดาดสองต่อศูนย์ครับสองต่อบาร์เซโลนาครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเซเรียอิตาลีครับระหว่างเอซีมิลานพบกับนาโปลีครับเซเรียอิตาลีรอบที่ห้านะครับศึกบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ของเซเรียเอซีมิลานเปิดบ้านและการมาเยือนของนาโปลีโดยเจ้าบ้านปีศาจแดงดำเอซีมิลานภายใต้การคุมทีมของมาชิเมโนอัลเรดี้ครับหวังเก็บสามแต้มในบ้านเพื่อทำอันดับให้ดีขึ้นขณะที่อาชูรานาโปลีเนี่ยของอันโตนิโอคอนเต้จากฝูงตารางต้องการชนะเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปครับวันเจอกันนะเจอกันทั้งสองทีมนาโปลีเปิดบ้านชนะเอซีมิลานไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้าครับสถิติเจอกันหกเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับโดยชนะทีมละสองครั้งและเสมอสองครั้งครับส่วนในฝั่งเอซีมิลานครับมาชิเมโนอัลเรดี้กูซือของเอซีมิลานเกมนี้ขาดตัวของราฟาเอลเรอัลอาดอนยาซารีนิวเมยองที่มีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีข้อมูลยืนยันเกี่ยวกับผู้เล่นตัวจริงนะครับจะมาในระบบสามต่อห้าต่อสองครับในการคาดว่าจะมีตัวของอเดรียงราเบียตชาเมลริชีรูเบนออฟตักชีตกองหน้าเป็นคริสโตเฟอร์กูคูจับคู่กับซานติอาโกจิมิเนสและซอเกมนีครับส่วนนี้ฝั่งนาโปลีครับอันโตนิโอคอนเต้กุนซือของนาโปลีเกมนี้มีตัวของอเรชานโดมาชาโนนิกิต้ากอนตินีโรเมรูรูกากูที่มีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดเนี่ยครั้นี้ไม่มีข้อมูลยืนยันเกี่ยวกับการเล่นรายชื่อผู้เล่นตัวจริงมาลงสนามนะครับแต่คาดว่าจะมาในระบบสี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของสกอตต์แม็กโทมินีเควินเดอะบอยเอริฟเอลมามาเตโอโปริตาโนกองหน้าเป็นลามูสฮอยลูและซอเกลนีครับฟอร์สุดครับเอซีมิลานที่สามเกมล่าสุดเอซีมิลานเปิดบ้านชนะเรเช่สามต่อศูนย์ครับในรายการโคปาอิตาเลียฟอร์มหกเกมหลังสุดชนะห้าแพ้หนึ่งชนะมาสี่เกมติดยิงประตูได้สิบเกมติดฟอร์มโดยถือว่ายอดเยี่ยมมากครับนาโปลีอันที่หนึ่งครับเกมสุดนาโปลีเปิดบ้านชนะปีซ่าสามต่อสองครับในรายการเซเรียอิตาลีฟอร์มหกเกมสุดชนะห้าแพ้หนึ่งชนะเจ็ดเกมจากสิบเกมหลังสุดยิงประตูได้เก้าเกมจากสิบเกมฟอร์มโดยถือว่าดีครับแต่มีปัญหาในเกมรับอยู่บ้างในวันนี้ครับเอซีมิลานต้องการสามแต้มเพื่อทำอันดับให้ดีขึ้นและเกมในบ้านมีความสำคัญอย่างยิ่งครับขณะที่นาโปลีต้องการชนะเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเกมนี้ครับเป็นเกมที่สูสีเอซีมิลานน่าจะพยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่ส่วนนาโปลีเน้นเกมรับที่หนาแน่นรอโอกาสโต้กลับเร็วลูกเกมน่าจะมาตื่นเต้นแต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่คงที่มากกว่าและเกมรุกที่หลากหลายนาโปลีคาดว่าจะสามารถบุกเฉือนชนะไปได้ที่สุดครับก็ได้กับเอซีมิลานแพ้นาโปลีหนึ่งประตูสองครับต่อนาโปลีครับราชการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจากนี้ครับหากใครชอบกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นใจผู้ผมในการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจากวันนี้ครับสวัสดีครับผม